เป้าหมายสร้างถนนเพื่อชาติ สิบห้า ล้านบาท เปิดรับในวันแรกยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมแรงร่วมใจกันได้กว่า สิบสอง ล้านบาทแล้ว ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วครับ สำหรับงานอันทรงคุณค่า รวมพลคนรักชาติ ระลึกวีรกรรมทหารกล้า เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปี วันพระราชทานธงชาติไทย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เมืองโบราณสมุทรปราการที่ผ่านมา โดยมีองค์หลวงตาสินทรัพย์จรณธัมโมหรือพระสิ้นคิด เปิดโครงการระดมทุน สิบห้า ล้านบาท เพื่อสร้างถนนคอนกรีต มาตรฐานสูง ความยาว สิบสาม กิโลเมตร ในพื้นที่ชายแดนช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญ สำหรับส่งกำลังพล และยุทธุปกรณ์ของทหารโดยเปิดรับวันแรกยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ พี่น้องชาวไทยของเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันระดมทุนได้มากกว่า สิบสอง ล้านบาทแล้ว ยังคงเปิดรับบริจาคกันต่อไปอีกอยู่นะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเจตนาของหลวงตาสินทรัพย์บอกว่าอยากให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมคนละเล็กคนละน้อยในการแสดงพลังศรัทธาร่วมกันของพี่น้องคนไทย พวกเราทุกคนได้ร่วมเป็นพยานแห่งความปรองดองและความสามัคคีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การหล่อหลอมความภาคภูมิใจในธงชาติไทย ผืนผ้าสามสี สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน อันเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของความเป็นชาติไทย ที่พวกเราทุกคนต่างร่วมใจรักษาและเทิดทูนการร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้จะยังคงถูกจดจำเป็นพลังแห่งศรัทธาและพลังแห่งชาติไทยที่แข็งแกร่งสืบไป สุดท้ายนี้ครับ หลวงตาสินทรัพย์บอกว่ายอดบริจาคที่เกินกว่ายอด สิบห้า ล้านบาทนี้ก็จะถูกจัดสรรเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องทหารหาญของเราต่อไปและงานนี้ครับจะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้เลย หากไม่มีเจ้าของสถานที่อย่างเมืองโบราณสมุทรปราการครับ ศีล สมาธิ ปัญญา ครับ